มันระดับแบบ โคตรพริกโคตรจุก <laughs> นะเนี่ยเดี๋ยวก็รู้
เออ
นะมาเมืองเขาแล้วร้านดังก็ต้องเอาหน่อยหนึ่ง
ลอง
สอง
สาม
สาม
กรอบแล้วก็พริกต้มน้ำต่าง
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ street food เวียดนามนะครับ ของขายเขาเยอะมากนะ
ๆเดินไปก่อนพี่อยู่ด้านซ้าย
ไป
เดินไปก่อนพี่เดินผมจะถ่ายตามพี่ไป
นั่นก็จะเป็นโซนของกินนะครับทางนี้นะ คล้ายๆ street food บ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัฟเฟอร์ นั่นนะก็จะเป็น อะไรหมุนๆเนาะ
มาแล้วจำได้แล้วพี่ระวังหัว ไปข้ามเอาแล้ว นี่ เจอแล้วครับไก่ ดูจาว
ฮัลโหล
ไก่อาบพริกสบายดีนะโอ้ยสบายดีไปแล้วพี่เจ้าแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านเดิม นี่ เป็นไก่หมุนครับไก่หมุนมีหัว ที่เป็นไก่นู่น
นี่เขาหมักพริกเหรอพี่
นะ
เขาหมักพริกเหรอ
อาบพริกเขาเป็นไก่อาบพริก
สงสัยหนังจะกรอบหน้าดู
นี่ นู่นลงไปแล้วนั่นเขาไม่อาบพี่แล้วพี่ไปดูเดี๋ยวจะได้ทาน้ำมัน กันก่อน เป็นร้านเดิมที่เมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เป็น บริเตียน ไข่ดำอ๋อนะฮะก็คือ ตอนนี้อยู่ที่200,000แล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่ ตอนนี้ตัวละ200,000แล้วพี่ เพราะว่าปีที่แล้วนู่นมา100,000ปีนี้มา200,000คือไก่มันจะขึ้นราคาแล้ว เป็น ไก่หมุนมีหัว เวียดนามนี่200,000หัวนะครับไก่เหมือนมีหัว เป็น ไก่อาบพริก
นอกทั้งตัวก็จะมีแต่พริกนะครับ ไก่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเวียดนามเลย นี่จะเป็นน้ำมัน ผสมกับน้ำพริกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมาลงพริกแห้ง นี่เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะครับ นี่ได้แล้ว
อันนี้เลย
นี่ได้มาแล้ว
ขอบคุณตามากินได้อ้วนตาย
ถือหน่อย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  มองกล้อง หนึ่งสอง
แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นไก่อาบพริกนะมีซอสด้วยแล้วก็จะมีเครื่องปรุงมีผักให้นะแล้วก็จะมี ขนมปัง2อันนะชุดหนึ่ง300 บาทนะโอเค
นี่ได้มาแล้วอันนี้ไก่ อะไรนะไก่อาบพริก
ไก่อาบพริกใช่
เรียกไก่อาบพริกแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูกันอันดับแรกให้มา ให้ดูอันดับแรกกัน โอ้ พริกเน้นเน้นพริกจุกจุก นะนี่เดี๋ยวดูเขาให้เครื่องเคียงอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะมี1 2 3ชวบ เป็นพวก ผักนะ ก็จะเป็นใบอันนี้ไอ้อะไร บักแพรว
ผักแพรว
นี่แล้วก็จะมีอ๋อเป็นเมี่ยงเอามาพัน
อ๋อมีเมี่ยงด้วยเหรอ
เป็นชุดเมี่ยงพันนี่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่พันนี่กับแก้มเขาเป็นแก้มไง
อ๋อเป็นพวกกับ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
นะแล้วก็มีนี่อีก2 อันนี่
มีแตงกวา เขาไม่ได้หั่นมาให้เลยนะ
แบบนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำซอสเขามั้งเนาะ
เออคล้ายๆวาซาบิวาซาบอะวาซาบ
วาซาบ
วาซาบอ่ะ
วาซาบ
วาซาบ แล้วพี่ก็เอาซอสอะใส่ไปในกล่องเลยตรงนั้นเอ๊ะกล่องโฟมเขาดีเหรอเขามีไอ้ที่
ช่อง
ช่องทาง เดี๋ยววันนี้ ไก่ตัวนี้ตกอยู่ที่300 บาทนะ
โอเค
แล้วก็แอบแพงนิดๆนะแต่ว่าเขาธรรมดาเดี๋ยวนี้เขามีชื่อเสียงเนาะก็น่าจะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าคุ้มราคาแล้วเปล่าแล้วเราเพิ่งซื้อมานี่
โอ้ย
เราเพิ่งมาจากซอยไหน ซอยนี้เนาะ
ใช่ซอยนี้
ไม่รู้ว่าชื่อซอยอะไรนะแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ร้านกาแฟ
ร้าน กาแฟนะก็อาศัยร้านกาแฟนั่งกินแล้วกัน นะเสร็จแล้วเราก็ไปทิ้งขยะต่างหากนู่นถังขยะก็จะเป็นโฟมนะ
นี่
นี่โอ้ย น่ากินมาก เป็นไงรสชาติพี่วาซาบ
เป็นไงไม่รู้อ่ะ
ออกแนวเนี่ย ยังไงไม่รู้ลองชิมเลยชิมเลย อ๋อนี่ครับชุด เฮ้ยกล่องเขาดีนะพี่นะ เขาทำกล่องดีจังเลย
แล้วเราจะกินอะไรก่อน
ก็กินไก่ก่อนดิพี่แล้วก็
เอาไก่ก่อนนะ
เอาไก่ลองกินไก่เปล่าๆก่อน
โอ้โห
ฮะ
มันระดับแบบ โคตรพริกโคตรจุก <laughs> งานเนี่ยเดี๋ยวก็รู้
เออ
นะมาเมืองเขาแล้วร้านดังก็ต้องเอาหน่อย1
ลอง
2 3
สาม จะยังไงบ้าง
อร่อย
เผ็ดไหม
ไม่
ไม่เผ็ดเลย
พริกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ รสชาติบอกได้ไหมว่าเอาอะไรแบบไหน
บอกไม่ถูกอร่อยมากบ้านเราไม่มีแบบนี้อะพี่
ไม่มีใช่ไหม น่าทำขายไหม
น่าทำ เฮ้ยพริกไม่เผ็ดอ่ะ
เออเหรอเอาละคราวนี้ลองฉีกเราไปจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วก็กินผักตามด้วยว่าเข้าไหม วันนี้ให้พี่หนุ่มเมืองชลชิมโชว์เอาจิ้มกันนะจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มอ่ะร้องเพลงร้องเพลงอ่ะจิ้มน้ำจุ่มมันจุ่มน้ำจิ้มอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มเลยไม่จิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้ม
โอเค มา
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ไม่จิ้มอร่อยกว่า
เอ๊ะไม่จิ้มอะไรกว่า เออ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมชิมมั่ง
เอา
โอเคพี่เอาบางอ่ะ